สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม หลังจากทานข้าวเสร็จเนาะ ลุงช่างก็มา ตัดแต่งกิ่งนะครับ รอบรั้วบ้าน เป็นต้น เฟื่องฟ้านะสีบานเย็น ปรับปรุงภูมิทัศน์หน่อยนะครับผม ไม่ค่อยได้มา
ไม้ตัด ดอก ตลอดทั้งปี
อ๋อเนี่ยที่มันเลยรั้วเข้ามานะ
เอ๊ะ อะไรนะ
ตัดแต่งที่มันเลยรั้ว
ถูกแล้ว อย่างเงี้ยดีแล้ว
ส่วนป้าก็ไลฟ์สดอยู่นะไลฟ์สดคุยกับ FC ทาง TikTok นะครับผม TikTok ก็ฝากเข้าไปติดตามนะครับลุงพลป้าแตนนะ TikTok ลุงพลป้าแตน บรรยากาศที่กกอกนะฮะเหมือนจะร้อนนะวันนี้ ก็น่าจะร้อนทั่วประเทศ พอไม่ได้มาประมาณ2 เดือนนะครับ
ฤดูร้อนเข้า
ครับอบอ้าวครับ
พายุฤดูร้อนเข้า
อบอ้าว ร้อนร้อนฝนนะครับร้อนฝนร้อนพายุ ตอนมาก็ตกที่สกลนครนะครับ ตอนที่เราเดินทาง
พันหางกระรอก
อ้าวคนละพันเหรอ
คนละพันตัวนี้หางกระรอก
อ๋อดอกมันไม่เหมือนกันเนาะ ดอกเล็ก
หางกระรอก
ใบเล็กนะฮะดอกใบเล็ก
หางกระรอก อีกพันหนึ่งจะเป็นหางนั่นหางกระรอก
ครับผม
พวงขึ้น เห็นไหม
เป็นพุ่มนะ สวย สวยคนละแบบ ครับ กับอีกแล้วใบใหญ่พันธุ์อะไรครับ ดอกใหญ่
จะเป็นอีกพันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น
ตรงศาลพระพรหมนะครับตรงนี้ ศาลพระพรหม เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศด้านหน้านะครับให้ลุงช่างตัดแต่งกิ่ง ให้ดูมุมกว้างนะนี่สวยงามละ นี่นะครับผมวิวที่คุ้นเคยนะครับ วิวที่ FC หลายท่านนะครับแฟนคลับตัวยงแฟนพันธุ์แท้นะฮะ คุ้นเคยนะครับ วิวหมู่บ้านกกอกนะครับนี่ เราเห็นภูเหล็กไฟนะครับภูเหล็กไฟ เดินออกมาลมนะฮะลมพัดเย็นนะเมื่อกี้อยู่ข้างในจะร้อนหน่อยเพราะว่ามีกำแพงนะ มาก็จะมีลมนะครับ สดๆเรียวๆนะเซล แจ๋ว อากาศดีนะครับ ช่วงแรกๆนะครับที่มาอยู่ หน้าหนาวก็จะหนาวมากเลยหนาวแบบภูหมอกเต็มเลยนะครับส่วนหน้าร้อนก็จะร้อน ร้อนสุดๆเหมือนกันนะครับอยู่ที่บนภูนะบนภู หมู่บ้านกกอกอยู่บนภูเขานะครับ อากาศดีนะครับนี่มุมสวยๆเซลฟี่ได้นะครับเนี่ย ก็ย้อนวันๆนะครับย้อนอดีต ย้อนวันๆ ของหลายๆท่านนะครับ ทางนู้นน่าจะไปกกตูมนะครับ กกตูมไปบ้านมะนาวนะครับไปดงหลวงนะครับไปดงหลวงก็จะเดินทางมุ่งหน้าไปทางนี้ ส่วนด้านนี้นะนี่กาแฟกกอกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะย้อนกลับไป เต่างอยนะครับไปได้แล้วก็ไปกาฬสินธุ์นะครับ ไปกาฬสินธุ์ เขาวงนะครับเขาวง กาฬสินธุ์นะฮะ บ้านลุงช่าง บ้านช่างตั้มเนาะ บรรยากาศสดๆนะครับที่กกอกนะครับก็เดี๋ยวช่วงสักพักนะครับอีกสักหน่อย ไม่กี่ใจก็เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับจำปาดงนะครับก็ไปกลับนะไปกลับ ก็ลุงก็มาดูต้นทุเรียนนะครับก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่เสียหายอะไรมากมายนะครับ ที่แรกนะเตรียม ปูนสีแดงเนาะเห็นลุงเตรียมปูนแดงแล้วก็ ยาเส้นนะครับ เพื่อที่จะมารักษาเจาะรูต้นเข้าไปเพื่อที่จะรักษานะแต่พอได้มาตรวจสอบแล้วนะครับตรวจสอบ ต้นทุเรียนที่อยู่ด้านหลังแล้วก็ไม่เป็นไรมากนะครับไม่เป็นไรมากก็ไม่ได้ใช้ อุปกรณ์นะครับ หรือว่าวัตถุดิบที่เตรียมมาในการรักษาไม่ได้ใช้นะครับ ก็อย่างที่ลงคลิปไป คลิปแรกๆนะครับที่มากกอกก็ ลุงก็เช็คแล้วนะครับปีนเอาบันไดปีนขึ้นไป ตรวจสอบละ บรรยากาศ ต้นยาง สูงใหญ่นะครับ ตลาดน้อยนะครับแต่ก่อนนี้เต็มตลาดน้อยเต็มด้านหน้านะครับ ยาวไปถึงนู่นนะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นตลาดนะเป็นบ้าน YouTube นะแต่ก่อนกกอกกาแฟกกอก ก็ปิดตำนานไปนะปิดตำนานไป บ้านกกอกก็เริ่มรื้อแล้ว รื้อแผ่นรื้อเหล็ก เพื่อที่จะไปทำประโยชน์ต่อไปนะครับของพี่กินะพี่นิวนะกิพี่นิว หันมาทางนี้นะฮะก็เป็นวิวหมู่บ้านนะครับป้ายบ้านนะซูมให้ดูป้ายบ้าน ป้ายหมู่บ้านนะครับกกอกแอดกกอก ตรงสือก็เริ่มจางแล้วนะฮะ สดๆนะครับตอนนี้บรรยากาศสดๆเรารายงานสดๆนะครับ อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงนะครับจังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้ข้ามจังหวัดมาที่มุกดาหารนะครับจากสกลนครมานะครับอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกล สุดเรียวๆ ด้านหลังนะแต่ก่อนนู้มามีน้ำตกนะครับน้ำตกเป็นห้วยนะครับหลังบ้านลุงเป็นห้วย น้ำตกก็จะพา FC เดินไปดูนะครับแต่ก่อนยอดวิวเป็นแสนนะครับ ยอดวิวเป็นแสนถ่ายน้ำตกด้านหลังบ้านลุงนะฮะ ยอดวิวแสนกว่านะ ตอนใหม่ๆตอนนี้น่าจะรันไปประมาณ 300,000 400,000 ละ ยอดวิวเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ก็ล้านวิวก็หลายคลิปอยู่นะครับล้านวิว ยอดวิวเป็นล้านนะครับ ของช่องเอ็มก็ประมาณ3คลิปนะครับยอดวิวหลักล้านนะ สมัยตอนอยู่ที่กกอกนะ ก็มาพูดคุยทักทายกันนะครับผมคลิปนี้นะครับประมาณนี้นะบรรยากาศต้นคลิปก็ลุงช่างก็ตัดแต่งกิ่งเฟื่องฟ้านะครับก็ฝากอุดหนุนสินค้าของบริษัทมนโอม ผมซับนะครับทุกตัวทุกตัวนะครับ LINE @tpskin Official นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ